วย
อ๋อใช้ เอ ไอ เลย
ใช่ Aston Martin เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Aero Blade สร้าง downforce ให้กับตัวรถโดยที่เราไม่ต้องใช้
ให้กับตัวรถ
wing หรืออะไรที่เป็นสปอยเลอร์เลย
อ่า เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่
นะครับจำไม่ได้เลย เครื่อง สี่จุดศูนย์ ลิตรวีแปด
Twin Turbo
Twin Turbo
ให้แรงม้า หกร้อยแปดสิบ พี เอส ครับ
โอ้โห เอาครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ Aston Martin Bangkok นะครับ เพื่อมาเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Aston Martin ครับ และผมมากับน้องบูม เปลี่ยนใหม่หมดเลย จากรถแบบ Grand Tourer นะครับ กลายเป็นอะไรฮะ
Super Tourer ครับ
Super Tourer นะครับ เมื่อก่อนเป็นจีทีนะ
เป็นอะไรที่เหนือกว่า
เดี๋ยวนี้เป็น เอส ที แล้ว เดี๋ยวมาดูนะว่า เอส ที นี่มันจะพิเศษยังไง เริ่มกันเลยฮะ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ สังเกตหน้ากระจังครับ นี่คือหน้ากระจังที่ โอ้โห ดูใหญ่ ดูแบบเต็มนะฮะ
ใช่ครับ
ที่เหมือนกับ ดี บี เอ็กซ์ นะ
ใช่ครับ
เท่าที่สังเกต
ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ ดี บี สิบเอ็ด เนี่ยเราใหญ่ขึ้นมาถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่ที่สังเกตดูนะฮะ เจ้าโลโก้ครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวหนังสือ Aston Martin ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะ ข้างในก็ใหญ่ขึ้นด้วย และยังเป็น Enamel ไหม
เป็น Enamel เหมือนเดิมครับ
เป็น Enamel เหมือนเดิม
Enamel ที่เราทำที่เบอร์มิงแฮมเหมือนเดิม หนึ่งร้อยสิบปีครับ
โอ้เพราะใน Enamel นี่เหมือนจิวเวลรี่เลย
ใช่ครับเราทำเป็นลักษณะคือเราให้บริษัทที่เป็นจิวเวลรี่ของอังกฤษนะครับทำให้เลย
นะครับ อ่า ถัดมาฮะเป็นตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ ระบบมีอะไรบ้างเซ็นเซอร์
ก็จะมีระบบ Safety เอ ดี เอ เอส ให้ทั้งหมดนะครับ Lane Keep Lane Changing นะครับผมเอ่อ
ฮะ
Adaptive Cruise Control
อ่ามีครบ
มีครบครับผม
นะครับอันนี้เป็น standard เลยนะ
ใช่ครับ Standard ครับ ไม่ต้องใส่เลยครับ
อ่า และแน่นอนครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา
ใช่ครับ
มีให้รอบคันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับคันนี้เนี่ยเราสามารถจะเลือกเป็น สาม มิติได้แล้ว
สามมิติได้
นะครับ ใช่
นะหมุนดูได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะถัดมาด้านล่างนะครับ เป็นช่อง Air Intake นะครับ เพราะว่ายังเป็นเครื่องยนต์สันดาปอยู่พอถัดขึ้นมาฮะ
ครับ
ไฮไลท์ครับ ไฟหน้าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยตรงนี้
ใช่ครับ ใหม่หมดโดยสิ้นเชิงนะครับก็จะมีใช่ครับ
นะครับ สังเกตตรงนี้เป็นยังไง
เราเรียกว่าเป็น inverted pyramid design นะครับ
Inverted Pyramid Design
อ่า
นะครับ มันเป็นยังไง
คือเราใช้รูปลักษณ์ของพีระมิดนะครับผม
อ่า
แล้วก็ผสมผสานด้วยการดีไซน์แบบว่าเราใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วย
อ๋อใช้ เอ ไอ เลยโอ้โห
ใช่
ทันสมัย
เมื่อคุณเปิดไฟหน้าเนี่ยนะครับ
ฮะ
ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ย
เนี่ยเปิดไฟนี่
ใช่
มันจะสะท้อนยังไง
ใช่ มันก็จะซ้อนเป็นรูปลักษณ์ของโคมไฟหน้าเข้ามาเลย
อ๋อเป็นโค้งไฟหน้านั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
และด้านบนตรงนี้นะครับ คุ้นๆนะฮะ อยู่ใน Valkyrie
ใช่ครับผม
นะครับ ตัวไฮเปอร์คาร์ของเขานะครับ
ใช่ครับ
เป็นแท่ง
ใช่ครับ
เหมือนแท่งคริสตัลนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งดูแล้วแหมสวยงามจริงๆนะครับก็
แล้วก็มีเรื่องของตัวหนังสือ Aston Martin
อ่าตัวหนังสือ Aston Martin ตรงนี้ด้วย
ที่โชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับผม
อ่ากลัวไม่รู้นะครับว่าเป็น Aston
<laughs> ตัวรายละเอียดตรงนี้ครับผมที่เป็นลาย
อ่า
quilting นะครับ
ใช่
เราก็ล้อกับตัวภายในรถเช่นกัน
อ๋อ
นะครับผม
ฝากระโปรงฮะ อันนี้เป็นวัสดุอะไร
เอ่อเป็นวัสดุอลูมิเนียมครับผมใช่แต่ว่าเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้
อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ
clamshell ละเราก็จะเป็นเปิดแบบธรรมดา
อ๋อเปิดแบบนี้นะ
ใช่ครับผม
เดิมเปิดมาอย่างนี้
ใช่เดิมก็จะเปิดพลิกมาทางนี้นะครับแต่ตอนนี้เราก็จะเปิดธรรมดาละ
ใช่ไหม อ่า เปิดธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะมาดูล้อบ้างครับแม่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ครับผม
ใหญ่ขึ้นจากเดิมนะฮะแล้วแม่สวยเลยเห็นบอกเป็น
ใช่ครับ
forged ด้วย
ใช่ครับใน DB12 เนี่ยเราให้เป็นล้อ
นะฮะ
Forged ตั้งแต่ standard เลย
ฮะ
จากเดิมที่เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยก็คือจะถ้าเป็นล้อ standard ก็จะอยู่เป็นเป็นล้อ cast alloy เฉยใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้เราก็ทำให้เป็นล้อ Forged เลยแล้วก็ช่วย save เรื่องน้ำหนักลงไปด้วยนะครับผม
อ่าและเห็นบอกร่วมมือกับมิชลินด้วย
ใช่ครับยาง Limited ที่เรา develop โดย Michelin นะครับสำหรับ Aston Martin โดยเฉพาะนะครับ
ฮะ
แล้วก็เป็น น่าจะเป็นรุ่นแรกที่เราใช้ Pilot Sport เอส ห้า นะครับผมก็จากเดิมเราใช้
นะครับ
พี ศูนย์ มา
ขนาดยางหน้า สองเจ็ดห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ดนะครับเบรกเป็นคาร์บอนเซรามิกไหม
ใช่ครับผม เป็นคาร์บอนเซรามิกครับคันนี้แต่ว่าจะมาในรูปของออปชันครับผม
ฮะ อ๋อเป็นออปชั่น
ใช่จานจะอยู่ที่
นะครับ
สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร
ฮะ
ถ้าเป็นจานเหล็กธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิเมตรครับ
อืมนะครับถัดมาฮะแน่นอน Aston Martin ต้องมี Side Strake
Side Strake อ่า
นะครับมันช่วยอะไรบ้าง
Side Strake เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของระบายนะครับลมที่จะอยู่ในซุ้มล้อเนี่ยวนออกมานะครับเราก็เรียกได้เลยว่ามันเป็น
ฮะ
Aero Part ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
ใช่นะครับ
ซึ่งทาง Aston Martin เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาให้สามารถใช้งานได้ด้วย
อ่า
นะครับ จากช่องลมตรงนี้เราก็จะ channel เข้าไปสู่ตรง บริเวณ C duct ตรงนั้นนะครับผม
สีดักตรงโน้นนะครับอ่าแต่เดี๋ยวก่อนไปนะครับตรงนี้มีช่องอีกนะครับ
ใช่ อ่า
นี่จากตรงนี้นะครับ
ครับผม
ไหลมาทางนี้ด้วย
ผมแย่ให้ดู
นะฮะ
นะครับตรงนี้มีช่องลม
นี่คือ Aerodynamic นะครับ
ใช่ครับ
และอีกจุดหนึ่งด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้มี Air Curtain ตรงนี้ด้วยนะครับ ไหลมาจากด้านหน้าเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
สังเกตได้เลยว่า Aston Martin เนี่ยพยายามซ่อนชุด Aero ต่างๆไว้
ฮะ
เพราะว่าดีไซน์เราเนี่ยเราก็ยังอยากให้มีความแบบคลีนอยู่
clean เรียบหรูคลาสสิก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ มาถึงตัวนี้อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนไปอีกแล้ว นะครับเดิมไม่ใช่แบบนี้นะฮะดูมีก้านนะครับโอ้โหเนี่ยเป็นปีกกันนะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
ปีกเครื่องบินเลยทางนี้นะครับ
ใช่เราเรียกว่าเป็นเอ่อ side wing mirror ตัวกระจกเนี่ยสามารถพลิกออกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกด
ฮะ
unlock ให้ดูปึ๊บ
นี่นะครับ
อ่า
โอ้โหนะครับซึ่งกระจกเนี่ยเห็นบอกว่าเป็น fix นะฮะไม่ได้ปรับอย่างนี้
ใช่ครับกระจกเนี่ยจะถูก
นะ
fix ไปเลยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ frameless ไปละจะไม่มีมอเตอร์ข้างในเราจะปรับจากตรงนี้เลยครับ
frameless ฮะ ก็จะปรับด้วยอันนี้ทั้งอันเลย
ใช่ครับจะปรับให้ทั้งอันครับผม
นะครับเวลาปรับมุมต่างๆนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้เมื่อก่อนต้องใช้ดันเนาะ
เมื่อก่อนต้องเมื่อก่อนต้องอ่ะกดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออ ต้องใช้แมนนวลดัน
อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่เราเรียกว่าเป็น
นะครับ
freestanding door handle นะครับพอคุณกด unlock ปุ๊บเปิดให้เลย
นี่ เปิดได้เลยนะครับนี่ ป๊าบมา
อ่า
ยังเป็น Swan Wing ไหม
ก็ ใช่ยังเป็น Swan Wing อยู่ครับผม
นี่ Swan Wing ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin
เพื่อหลบ
ใช่
ตัวฟุตบาท
ใช่
เวลานั่นนะครับ
แล้วเวลาเปิดเราก็จะเหมือนเราลงจากหงส์นะเปิดเหมือนปีกหงส์ใช่เท่ครับ
อ่ามันเท่ นะครับ เช่นเดียวกับ การระยะนะครับ สามารถ fix ระยะได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เนี่ยเราจะเปิดแค่ไหนก็ fix ไว้ อ่ะ เมื่อกี้ลมมาปื๊ดมานี้เข้าตรงนี้ครับ
อ่า
ถูกซ่อนไว้
ช่องนี้ ครับ เราเรียกว่าเป็นช่อง C duct นะครับผม
เป็น C duct
ใช่ ก็เราก็จะมีลมเนี่ยเข้าไปจากช่องทางนี้ครับ
ฮะ
เพื่อที่จะออกไปทางข้างหลัง
ออกมาตรงนี้แหมตัวฮอนตรงนี้มันท้ายตรงนี้
นะครับ ใช่ครับ
คือมัน มันดุดัน
ใช่ครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
เหมือนเดิมใหญ่ขึ้น
กว้างขึ้น ตัวสำหรับมิติตัวถังเนี่ยกว้างขึ้น ยี่สิบสองมิลลิเมตร
ยี่สิบสอง มิลจาก DB12
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหม ยางก็ใหญ่ขึ้นนะฮะสามสองห้า
ใช่ครับ
สามสิบ แซดไอยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
นี่ครับความกว้างตรงนี้ที่แตกต่างจาก DB11 ใช่ไหมฮะ เส้นตรงนี้
ใช่ครับ
ดีบีสิบเอ็ด
ถ้าเรา
เป็นไง เรียบ
DB11 จะเรียบไปเลยครับแล้วก็ตัวถ้าเราดูไปทาง
เรียบไปเลย
shoulder line เนี่ย shoulder line ของ DB12 เนี่ยจะสูง
อ่าจะสูง
จริงๆ shoulder line สูงกว่าครับใช่ครับ
กว่า จะสูงกว่านะครับ ก็ดุดันน่ะดุดันกว่า
ใช่มันมันดุขึ้นมากครับ
อ่าแต่ไฟหลังเนี่ยก็จะสไตล์เดิม
เป็นคล้ายๆเดิมครับ แต่ว่าในเรื่องของการ
อ่า
detail เนี่ย Aston Martin ก็ทำให้มีรายละเอียดเยอะขึ้น
อ่า
ครับผม
นะครับอ่ะมาถึงตัวที่บอกเมื่อกี้นี้
อ่าอันนี้
นะครับนี่คือ
key highlight ของเราด้วย
Active Spoiler
อ่า
ที่เป็นใช้ลมใช่ไหม
ใช่ครับ เราเรียกว่าเป็นสำหรับ
อ่า
Aston Martin เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Aero Blade
Aero Blade นะครับ
ใช่ Aero Blade นะครับ หรือ Air Blade เนี่ย
อ่า มันทำงานยังไง
เมื่อ รถเนี่ยวิ่งมีความเร็วขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับ เราก็จะมีแผ่นเป็นเหมือน
ลม
ลมเนี่ยค่อยๆขึ้นมา
แผ่นนี้แผ่นนี้จะเป็นเป็น
ใช่ครับ เป็น blade เป็นลักษณะครีบใช่ครับผม
เป็นเขื่อนขึ้นมา นะครับลม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Active Flap ขึ้นมา
อ่า
สามารถเปิดขึ้นได้นะครับ ที่ความเร็วสูง เอ่อกล่าวกันว่าณความเร็วสูงๆเนี่ย ตัว Air Blade เนี่ยสามารถสูงได้ถึง หนึ่ง เมตรเลย
โอ้
ครับผม
เราจะสร้าง downforce
ใช่ สร้าง downforce ให้กับตัวรถโดยที่เราไม่ต้องใช้
ให้กับตัวรถ
wing หรืออะไรที่เป็นสปอยเลอร์เลย
อ่า ใช่ให้ดูเรียบๆไว้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ นี่ดูด้านหลังครับ ตัว Aston Martin ตรงนี้เป็นโลโก้ใหม่นะฮะ ก็มีกล้องหลังๆนะฮะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับเซ็นเซอร์ แล้วก็เป็นท่อ ท่อนี้ก็ขนาด ใหญ่ขึ้นไหมกับ DB11
เอ่อใกล้เคียงกับเดิมครับแต่ว่าท่อเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
ใกล้เคียงเดิม
ปลายท่อ
อ๋อไฟท่อเลือกได้
เราก็จะอยู่ใน option ที่เป็นแพ็กเกจของเราครับผม
อ่าเลือกได้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นไฟถอยหลังนะครับตัวนี้
ใช่ครับ
ฝาถังน้ำมันเป็นไง
ก็เป็นแบบกดครับผม
กดได้เลยนะครับไม่ไม่มีฝาอีกทีหนึ่งนะ
อ่า ใช่ครับ ไม่มีครับอันนี้จะเป็นแบบว่าสามารถใส่ที่เติมหัวจ่ายได้เลย
เป็นฝากด ใส่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเบนซิน
ใช่ครับเป็นเบนซิน
ปกติ
เก้าสิบห้าครับ
เก้าห้า นะ แนะนำนะครับ อ่ะ มาดู ภายในเลยนะครับ เป็นยังไง เห็นบอกว่าเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ
เอาครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Aston Martin DB12 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ จำไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ
มันโมเดิร์น นะครับ เพราะจากเดิมนี่ก็จะเป็นโค้งๆ จะเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
คลาสสิกนะครับ
หน้าจอโค้งเราก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอระบบแบบ Touch Screen นะครับ
ทัชสกรีนที่หนึ่งนี้
ที่ ใช่ครับผม
แต่ตรงนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
อันนั้นก็จะเป็น Instrument Cluster สำหรับคนขับครับผม
ฮะ ขนาด
สิบจุดสองห้า นิ้วครับ ทั้งสองตัวใช่ครับ
ทั้งสอง อัน นี่นะครับ ก็อ่ะงั้นเดี๋ยวลองเปิดจอด้วยเลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ Aston Martin นะฮะ
อืม
ก็จะมีอะไรบ้างไหนลองโชว์ดู
ก็จะมีเรื่องของการเลือกโหมดขับขี่นะครับเราสามารถเลือกจากเป็น
ฟังก์ชัน ฮะ
หน้าจอ Touch Screen เลยก็ได้นะครับผมสามารถ
อ่า
config เป็น Individual ก็ได้นะครับ
ฮะ
ว่า เอ่อคนขับต้องการยังไงนะครับผม แล้วก็เรามีเพิ่มขึ้นมาก็คือหน้าจอ Telemetry
อืม
ซึ่งเราสามารถ อัปเดตได้เรื่อยๆ โอ ทีเอ
อ๋อ
นะครับ
ทางอากาศเลย
ใช่
อัปเดตทางอากาศ
ใช่ครับผม ก็ในอนาคตเราก็จะมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามาอีกสำหรับ
นะครับ ฮะ
แล้วก็เสริมนิดนึงก็คือว่าตัว Aston Martin เองเนี่ย เราเนี่ย ได้ develop interface ด้วยทีมของเราเองแล้วนะครับ
อ๋อ ฮะ ใช่ ก็ อ่ะ มาดูพวงมาลัยนิดนึงนะครับ พวงมาลัยก็สวยงามนะฮะ ดีไซน์ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Cruise Control นะครับ เป็น Adaptive ไหม
ใช่ครับ เป็น Adaptive ครับผม
Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ก็เป็นเซตต่างๆนะครับ นี่โทรศัพท์ต่างๆมีหมด เห็นบอกว่ามี Gesture Control ด้วยเหรอ
สำหรับ Gesture Control เนี่ย เราสามารถมองได้รอบทิศทางเลย
อืม
นะครับ Ambient Light เราก็มีให้
Ambient Light มีกี่สี
หลายเลยครับเลือกเราสบาย
อ่าเลือกได้หมดนะครับ เปลี่ยนสี ส่วนอันนี้เป็นช่องแอร์นะครับสามารถหมุนปิดเปิดนะครับ
ใช่ครับ
เลื่อนซ้ายขวาได้บนล่างได้
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้มีปุ่มอะไรบ้าง ละลายฝ้าหน้า
อ่า ละลายฝ้าครับออโต้
ละลายฝ้าหลัง นะครับ auto
ล็อก ปลดล็อก
ล็อก
ครับ
hazard ที่ unlock นะครับ เอ ซี นะครับ แล้วก็การไหลเวียน แล้วก็ sync sync ก็คือสองด้าน
ครับ
แอร์เท่ากัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ temp นะฮะ
ใช่ครับ
นี่
เปิดได้เลย
temp เปิด แล้วก็แฟนนะครับ
สังเกตว่าปุ่มที่เราทำมานี่ก็คือเราจูนสำหรับการสัมผัสด้วย
อ่า สัมผัสนุ่มนะครับ
ครับ
volume ตรงนี้นะฮะ volume ตรงนี้ก็เป็นเบาะร้อนเบาะเย็นใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
มีแยกกันสองข้างนะครับ ปิดเปิดเครื่องเสียงใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นอ่า lane keeping นะครับนี่ parking off แล้วก็กล้องอ่าอันนี้เป็นกล้องนะครับอ๋อมีเกียร์ manual ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เราสามารถในโหมด Sport Plus เนี่ย สมมุติว่าลูกค้าต้องการจะเล่นเกียร์เองเลยหรืออะไรเงี้ยครับผมเราสามารถจะล็อกรอบให้ได้เลยว่าเฮ้ยเกียร์อย่าเปลี่ยนนะ
อ่า ฮะ
สำหรับในบางรุ่นหรือในในบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเราอยู่กลางโค้งอ่ะแล้วเรากำลังต้องการจะลากรอบอะไรเงี้ย
อืม
อยู่ดีเกียร์มันเปลี่ยนใช่ไหมครับมันก็ทำให้อรรถรสเนี่ยมันด้อยลง
ฮะ อ่า
เราก็เลยมีปุ่มที่ว่าล็อกให้เลยว่าโอเคถ้า you ไม่อยากจะเปลี่ยนนะเราก็ไม่เปลี่ยนให้
อ่า
เป็นโหมด manual ให้เลย
นะครับเกียร์ก็ทันสมัยละเล็กๆนะครับ
ใช่
ตรงนี้ปรับ
ครับ ใช่เป็น
โหมดใช่ไหม
ใช่ครับเป็น driver control แบบ
นี่ driver control แบบใหม่นะครับ
ใหม่ครับ
แล้วก็ start stop ก็อยู่นี้เลย
ก็คือ ใช่ครับ
นะฮะสะดวกดีนะครับ
ใช่ครับสังเกตว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการให้ใช้งานง่ายต่อผู้ขับ
อ่า
คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยผู้ขับเนี่ยปรับตัวได้เลย
อืม
ใช่ไหมครับแล้วอย่างที่ป๋าแมนลองเล่นปุ่มเมื่อกี้คือมือเราเอื้อมถึงหมด
ฮะ ใช่เนี่ยมือเอื้อมถึง
เป็น เป็นเข้าถึงได้ง่ายมากใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปนั่งหาว่าแบบเออฟังก์ชันนี้มันจะอยู่ตรงไหนเรารู้อยู่แล้วว่า
ฮะ อืม
position เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ถัดมาฮะ traction control
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ปรับเสียงท่อ
ใช่
อ่าปรับโช้คได้
ปรับโช้คครับ
แล้วก็เป็น start stop
ใช่ครับ
เครื่องยนต์นะครับ
โช้คนี้เราก็มีการเราเรียกว่าเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะ
อ่าเป็นไงฮะ
เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยคือเราใช้เป็น Bilstein นะครับผม
ดีไซน์
ดี ที เอ็กซ์
อืม
นะครับเพิ่ม bandwidth ไปอีกห้าเท่าหรือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ก็คือเพิ่ม performance นั่นแหละ
ใช่ครับผม
นะครับให้มันขับมันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่ะมาดูพวงมาลัยนิดนึงนะครับ เป็นตัว paddle shift เป็นโลหะด้วย
ใช่ครับเป็นโลหะจริงๆครับผม
นะ โลหะจริงเลย
เป็นวัสดุจริง
นะครับ แต่อันนี้ยังคุ้นๆนะนี่นี่
<laughs> นิดนึงครับนิดนึง
<laughs> ยังคุ้นๆอยู่นะครับนะฮะก็สวยงามนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านบนเป็นอะไรไฟเป็นแผนที่ดูแผนที่นะครับใช้สัมผัสเลยนะนี่แต่ไม่มีซันรูฟนะ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
มีแต่โอ้โหนี่ลายหนังเขานะครับ ตามสไตล์อังกฤษ
ใช่ครับ
นะครับนี่มีอัลคันทาร่าด้วยสลับนะครับ ตัวบังแดดก็สามารถเปิดได้
อ่า
ไม่มีไฟตัวบังแดดนะครับ
ไม่มีครับ
แล้วนู้นมีไฟป่ะ
ไม่มี
อ่าไม่มีเหมือนกันแหมแต่ไอ้พวกบานพงบานพับนี่เขาเป็นโลหะเลยนะ
ครับ
โลหะเงานะครับสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ frameless ด้วยนะฮะ
Frameless ครับ สังเกตว่าภายในเนี่ยเราจะมีเรื่องของคาร์บอนแพ็กเกจมาให้ด้วยใช่ไหม
แล้วก็ อ่า นี่มีคาร์บอนด้านนะครับ
อันนี้เป็น option นะครับผม
เป็น option นะ ตรงนี้ก็มีที่ใส่วางแก้วน้ำนะครับ มีที่ปิดได้นะ ตรงนี้ก็ นี่ไงเปิดมา
เป็นที่ใส่ของ
มีที่เสียบ ยู เอส บี ซี สองจุดนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ต
ครับ
สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งจุด
แล้วก็มีที่ใส่ของมาให้แล้ว
อ่ามีเกะแล้ว
มีเกะแล้ว <laughs> เดิมไม่มี
เดิมไม่มีนะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้ด้วยไฟฟ้า
อ่า ครับผม
นะฮะก็เป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงถ้าเป็น Standard เลยเราจะให้เป็น Aston Martin Audio ครับผม
อ่า
สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีลำโพงทั้งสิ้นเนี่ย สิบเอ็ด ลำโพงด้วยกัน
อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยต้องการคุณภาพเครื่องเสียงที่ดีมากขึ้น เราก็จะมีเอ่อเป็น option ก็คือ Bowers and Wilkins ครับผม
อ่า นะครับเพราะฉะนั้นก็จ่ายตังค์เพิ่มนะครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นลำโพง
อ่ะ
หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ครับ
โอ้โหนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวมีช่องข้างล่างอีกเป็น wireless charge
อ่า เ ป็น wireless charger ครับผม
เป็น wireless charge นะครับ
เป็น wireless charger ให้
นี่ด้านล่างนี่นะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย
อ่าส่วนตัวปรับเบาะอยู่ด้านข้างตรงนี้
ครับ
นะครับสามารถเป็นเบาะไฟฟ้า Memory สามคนเลยนะนะครับตรงนี้แล้วมีปรับตรงนี้ได้ด้วยเหรอปรับตรงเอ่อ
ได้ครับ ปรับปีก ปรับอะไรเบาะได้ครับ
ปรับปีก ได้อีกนะครับตรงนี้นะฮะก็ครบถ้วนงั้นเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
โอเคครับเอาครับเดี๋ยวลองดูเครื่องยนต์เลยนะฮะนี่ฝากระโปรงนะครับเปิดด้านหน้าไม่ค่อยคุ้นนะครับกับแอสตันนะฮะ
อืม
ก็เปลี่ยนแต่เครื่องยนต์ไม่เปลี่ยน
ครับ
นะครับนี่คือเครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี
ใช่ครับ
นะครับเอ็มหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เครื่องยนต์ ถูกต้องครับ
ยังใช้ได้ดี
ใช่ครับ
และสามารถจูนแรงมาเพิ่มโอ้โหเห็นบอกว่าเยอะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยที่เราเนี่ย คือ Mercedes เนี่ยก็ให้ Aston Martin เนี่ยทำการจูนขึ้นไปนะครับ
อ่านี่คือเท่าไหร่เครื่อง
ไม่ว่าจะเป็น
สี่จุดศูนย์ ลิตร
สี่จุดศูนย์ ลิตรครับ Twin Turbo
วีแปด Twin Turbo
วี แปด ใช่ครับ
นะครับให้แรงม้า
ให้แรงม้า หกร้อยแปดสิบ พี เอส ครับ
โอ้โหไม่เคยเยอะขนาดนี้นะ
<laughs>
รุ่นที่แล้วเท่าไหร่
รุ่นที่แล้ว ห้าร้อยสิบครับ
โอ้โห
ต้องพูดเสียงเบาหน่อย
ขึ้นมาเยอะ ขึ้นมาเยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ
นะครับนี่คือเครื่องก็ใช้ใน Vantage
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ใน ดี บี อีเลฟเว่น นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ถือว่าจูนให้มีความจี๊ดจ๊าดมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็มีการปรับในเรื่องของตัวอัตราทดเฟืองท้ายด้วย
นะครับ อ่า
อัตราทดเฟืองท้ายที่ชิดขึ้นนะครับ
เดิม ดี บี สิบเอ็ด ไม่มี diff lock
ใช่ครับ
อันนี้มีแล้ว
อันนี้มี e-diff ให้แล้ว มี differential
นี่ e-diff นะครับ
ก็เพื่อเพิ่มความ dynamic ให้ตัวรถด้วย
อ่า
เพราะว่าตัว DB12 เนี่ย Aston Martin เองเนี่ยก็ต้องการที่จะให้เป็นรถที่ handling ดี
อ่านะครับ
นะครับ
ส่วนตรงนี้ครับโอ้โหมีท่อ จากด้านหน้าใช่ไหมจากตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ระบายขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วดุดันนะฮะ ตรงอื่นมีอะไรพิเศษอีกไหมฮะด้านด้านใน
แล้วก็จะมีเรื่องของการทำ weight balance ใหม่นะครับ
อ่า
สังเกตว่าตัวเครื่องเราก็มี position ถ้าเป็นอย่าง ดี บี สิบเอ็ด มันจะ ชิดเข้ามาหน่อยใช่ไหมครับ
ชิดเข้ามาหน่อยนะครับ
ตัว weight เอ่อตัว weight balance ของคันนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น สี่สิบแปด ห้าสิบสอง สี่สิบแปด
อ่า
หน้า ห้าสิบสอง หลัง
อืม
นะครับ
อัตราเร่ง
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย
เร็วขึ้นไหม
นะครับ ก็ สามจุดหก วินาทีครับ
สามจุดหก วินาทีก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะปิดครับ เอาครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความน่าสนใจนะครับของรถ Aston Martin DB12 นะครับที่เปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ก็ขอบคุณน้องโบมนะครับที่มาช่วยกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับผม
subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมป๋าแมนและน้องบูมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ